ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายธานินชยานุกูลรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายมงคลจุลธาตุประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมรับมอบรถพยาบาลทหารแบบ ห้าสิบเอ็ด บี จำนวนสองคันจากกองพันเสนารักษ์ที่หกกองพลทหารราบที่หก โดยพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่หกได้สนับสนุนรถพยาบาลทหารพร้อมพลขับและนายสิบพยาบาลเพื่อปฏิบัติภารกิจเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งรถพยาบาลดังกล่าวได้มีการติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความครบครันสามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและได้อย่างมีประสิทธิภาพ